ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะเพื่อนๆอาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะครับสปอนเซอร์ยังเป็นเจ้าเก่ารายเดิมนะครับนะแค่เปลี่ยนโลโก้เฉยๆนะครับยังอยู่กับเรานะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับเพื่อนๆราคาก็จะแตกต่างกันนะครับสองระบบนะราคาก็ตามตามในรูปเลยนะครับดูไว้ก่อนนะครับนะใครที่อยากเติมแบบอัตโนมัติหรือเติมเองนะครับ นี่เลยนะครับกดเลขหนึ่งเลยนะครับเติมเองได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ถ้าให้ทางร้านเติมให้นะครับก็อาจจะถูกลงนิดหนึ่งนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ นะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เพื่อนกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆนะก็จะสามารถเติมเองได้นะครับนี่เลยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเห็นไหมครับเติมบัตรเติมเงินนะครับจะเป็นบัตรเติมเงินแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแล้วก็เติมเงินออนไลน์แล้วก็เติมเครดิตนะครับได้หมดนะครับนะส่วนใครที่ไม่สะดวกนะครับเติมเองนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ นะ หรือจะทักข้อความตรงในลิงก์นี้ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปทักหาพี่เขาได้เลยนะครับหรือจะทักไปในไลน์ในอะไรได้นะครับนะผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นะครับให้เพื่อนๆทักไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับขอบคุณครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคเนาะ เอ เอส มีทุกระบบเลยนะครับจัดหนักเลยนะครับจัดเต็มเลยนะครับนะ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ไอ้วันเนี้ยผมก็จะมา มาบอกวิธีนะครับว่าทำยังไงนะครับแบบไม่ต้องใช้ เอส พี สำรองเลยนะครับตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ส่วนมากทุกคนต้องกินพวกไอ้ ถ้า ถ้าใครแบบดอง เอส พี สำรองไว้อย่างเงี้ยถ้าถ้าเอาไปฟาร์มออฟไลน์นะครับผมบอกเลยว่าคืนเดียวหมด <laughs> เพราะผมดองไว้ หนึ่ง เอ็ม นะครับ ฟาร์มคืนเดียวเหลือ หกพัน นะครับเย็ดเข้ หายหมดเลยนะครับโอ้โหจบเลยนะครับ โคตรโหดนะครับนะ เห็นไหมครับผมจะมาบอกวิธีนะครับก่อนอื่นเลยผมจะไปแสดงให้ดูก่อนนะครับว่า มันมัน boost ไอ้มันยิงแล้ว เอส พี S เอส พี เด้งยังไงนะครับมาโอเคเดี๋ยวผมกินอาหารก่อน อ่าผมก็จะกินอาหารก่อนนะครับ โอเค ขอกินอาหารแบบ พอยิงได้ก่อนนะครับ อ่า อันนี้เป็นสไนกากนะครับสมุด หนึ่งพัน เองนะครับ แฟร์ธรรมดาเลยนะครับ เอาไว้ฟาร์มนะครับ ตัวเอาไว้ฟาร์มของผมเลยนะ เอาเป็นน่าจะมีแค่นี้แหละอาหารนะ อืมอาหารมีแค่นี้แหละครับ ไปไปฟาร์มกัน แมตช์ที่ผมจะไปฟาร์มเป็นแมตช์น้ำแข็งนะครับ แมตช์เนี้ยเราจะสามารถปล่อยทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ไม่มีบอสเกิดนะครับ ถ้าใครต้องการเงินเงินเงิน M นะครับ ตรงเนี้ยสุดยอดนะครับ วันละ ห้า เอ็ม เลยนะครับ ตรงเนี้ย สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ ต้องมี วี ไอ พี นะครับ ถึงจะได้วันละ ห้า เอ็ม นะ แล้วก็ แล้วก็ต้อง ต้องฟาร์มวันละ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วฟาร์มข้ามข้ามคืนนะครับ ถึงจะได้ ห้า เอ็ม นะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคเราก็มาถึงแล้วนะครับ อ่า มาถึงแล้วครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะ โอ้ มีนินจาด้วยนะครับ เอาง่ายๆเลย นี่นะครับ เพื่อนๆ อันดับแรกเพื่อนๆต้องมีหลังตัวนี้นะครับ ลูกตานะครับ ผู้ผู้คุมลูกตานะครับ เมื่อเราฆ่า monster เราจะได้เพิ่ม เอช พี นะครับ และก็ เอส พี สองอย่างนะครับ เพิ่มสองอย่างเลยนะครับ มา ผมจะมาลองยิงกันนะครับ ผมจะยิงเป็นธาตุน้ำแล้วกันนะครับ อืม ยิงเป็นธาตุน้ำนะครับ จักอันนึงก็พอนะครับ ผมจะ ถอดออกหมดครับ อันเนี้ยถอดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะ buff ทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะอัดแบบ mana เต็มๆครับ ผมจะอัดทุกอย่างลงไปในนี้เลยนะครับ นี่ อัดให้หมดนะครับ มาอัดให้หมดเลยนะครับ ห้า skill นะครับ โอเค ติ๊กเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ อันนี้คือผมติ๊กออกแล้วนะครับ อ่ะ ติ๊กออกเลยนะครับ อ่ะ ติ๊กออกเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ mana ดูครับ mana ผมเด้ง เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ เค เข้มเกินนะครับ เห็นไหม ยิงมันมากนะครับ แล้วบอกเลยว่าฟาร์มออฟไลน์ ปล่อยไว้เป็นเดือนก็ mana ไม่ลดนะครับ ดู ดูนะครับ ดูมันใช้ mana นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดหลังออก อ่ะ ดูยิงมาแป๊บเดียว เอช พี กลับมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดหลังออกนะครับ อ่ะ มาดูกันนะครับว่า มันจะยิงได้กี่ wave นะครับ mana เราหมดนะ เพราะว่ากด buff ครั้งหนึ่งผมบอกเลยว่า mana นี่ครึ่งหลอด <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูแล้วกัน เห็นไหมครับ ดูกด buff ครั้งหนึ่งนะครับ mana นี่ครึ่งหลอดเลยนะครับ ลงมาเป็นข้อนะครับ นะ ฟาร์ม เอา เอาง่ายๆเลยฟาร์มกี่นาทีอ่ะ มันจะฟาร์มได้กี่นาทีนะครับ ถ้าผมไม่มีหลังนะ ขนาดขนาดผมดองไอ้ มานา เอส พี ไว้ตั้ง หนึ่ง เอ็ม นะครับตื่นเช้ามาหมดเลยนะครับ นะ มันจะมีอีกหลังหนึ่งด้วยนะครับมันไม่มีหลังแค่ลูกตาอันเดียวนะครับมันจะมีหลังอีกอันหนึ่งด้วยนะครับเห็นไหมครับดู โอ้โห เพื่อนดูครับ มานาลดลงไวมากเลยนะครับ นะโอเคนะครับ ก็ใส่อันนี้ไปนะครับ ดูครับมันเด้งเลือดแล้วก็มานานะครับเห็นไหม แป๊บเดียวเต็มนะครับ เห็นไหม ไม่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 กระดิกเลยนะครับทุกทีที่ผมฟาร์มออฟไลน์ผมจะถอดตัวนี้ออกนะครับ ถ้าไม่ถอดนี้ผมบอกเลยว่ายืนเอ๋อแน่นอนนะครับ เพราะมันรอ S พี อ่ะเพราะว่าสไนอ่ะ คลาสสี่อ่ะมันต้อง buff เยอะนะครับมันใช้ buff เยอะนะมันไม่เหมือนคลาสคลาสคลาสสองคลาสสามนะครับ เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับสุดจัดนะครับ หามาใส่เลยนะครับสไนนี่จำเป็นเลยนะครับหลังลูกตานะครับและอีกหลังหนึ่งนะครับ อีกหลังหนึ่งมันจะเป็นหลังตัวนี้นะครับ เป็นหลังของสายเวทนะ ไหนล่ะ ผมหาก่อนนะครับ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มีเฮ้ยไม่มีได้ไงเนี่ยเพื่อน อ๋อถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ได้เปิดได้นี่มันจะไม่ขึ้นให้เหรอ มันได้เหรอครับอย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โหไม่มีนะครับ ผมงงเลยนะครับทำไมมันไม่มีอ่ะ มันจะเป็นหลังไง มันจะเป็นหลังไงรูปรูปดาวนะครับที่ผมได้ทำคลิปลงไปครับเป็นหลังไอ้นั้นนะครับแต่มันจะไม่มี damage นะครับ ไม่เหมือนหลังลูกตาเรานะหลังลูกตาเรามันจะได้ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ ผมมีอยู่ตัวหนึ่งขายนะครับไปดูในเพจได้นะครับนะตัวนี้ก็จะวางขายเหมือนกันนะครับถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับ อันนี้คือผมฟาร์มสิบวันนะครับได้ ร้อย เอ็ม นะครับบวกล่าบอสด้วยนะครับบวกล่ามินิด้วยนะครับ เอส เค เห็นไหมครับฟาร์ม ร้อย เอ็ม นะครับชิวๆเลยนะครับ หางหายังไงนะครับหลังหายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปไปดูนะครับว่าหายังไงนะครับ ไปสุ่มนะครับ นี่สุ่มอยู่ตู้ล่างนะครับ ถ้าถ้าถ้า ถ้าใครไม่อยากเติมนะครับผมมีวิธีอยู่นะครับ อ่าใช้ตัวนี้เติมใช้ตัวนี้สุ่มนะครับตัวนี้หายังไงนะครับตัวนี้หาอย่างนี้นะครับหาเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดใช่นะครับ อ่าแล้วก็หานะครับ นี่นะครับ มันอยู่นี่นะครับ อ่า แต่ค่อนข้างใช้เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เพื่อนๆก็สุ่มตามนี้เลยนะครับ ก็กดตรงมาตรงอดีตนะครับ แล้วก็กด สองพันยี่สิบ นะครับ ขึ้นไปตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเลื่อนหานี่นะครับ กดเลื่อนมาทางขวานะครับ อ่า เลื่อนมาทางขวาก็จะเจอนะครับ หลังลูกตาตัวนี้เลยนะครับ นะ ผมมีแล้วเดี๋ยวผมอยากไปเสี่ยงอันอื่นดูนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า อันใหม่แล้วกันล่าสุด อ่า หมวกนี้นะครับ อยากได้มากเลย ซูมออก โอ้โห ไม่ได้นะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอามาทำเนี่ย เกลือ <laughs> ฝากสมุดได้อยู่นะ ฝากสมุดแล้วกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะ ก็เพื่อนๆน่าจะไม่งงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดที่ผมล่าให้ดูนะครับ ว่าผมล่าตัวไหนบ้างนะครับ ผมล่าแต่ ผมล่าแต่ออกนะ นี่นะครับ ดูครับ ดูขยะที่ผมล่า โอ้โห ดูครับ ล่าสองวันนะครับเนี่ย สอง สี่ หก แปด สิบ โอ้โห สิบกว่า เอ็ม โคตร โคตรเข้มอะครับ สไนเราไปแบบตัว ตัวสูงๆไม่ได้นะครับ เรา แต่สไนเราอะฟาร์มเทพนะครับ แต่จะไปตัวสูงๆไม่ได้นะครับ ไม่ไหวนะ ตัวต่ำๆนี้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเข้มจริงๆก็น่าจะไหวนะ ผมว่ายากครับ ไม่ทันหุ่นหรอกครับ นะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ